ครับสวัสดีครับ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสาม พี่สุรางไม่รู้พาผมมาที่ไหนแต่ว่า แต่ว่า บนความแห้งแล้งทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของ ลำตะคอง แห้งแล้งไหม
แรงค่ะ
แล้งแบบแสนสาหัส
แรงสาหัสเลยเขาแรงเราก็แรงไม่รู้แหล่งน้ำมีแต่เราก็แรง
แต่ ฟ้าดินยังประทาน ให้เราอยู่ได้ รายงานตัวอีกรอบหนึ่ง
อ่าดิฉันนางสาวทิพประภาเชยสูงเนินค่ะอ่าเป็นผู้ช่วยหมู่สี่บ้านมะค่างามตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วค่ะ
ครับผม นายกำลนเทพวงศ์ เป็นผู้ช่วยหมู่เจ็ดบ้านเขาพริก ครับผม
คุณเป็นคนบ้านนี้
ค่ะดิฉันเจ้าของหมู่บ้าน
อันนี้ พ่อบ้าน
เป็นพ่อบ้านค่ะ
ก็มาดูแลทรัพย์สินของคุณอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณทิพประภา คุณเป็นคนที่โชคดีอย่างยิ่ง โชคดีอย่างไรผมเล่าให้ฟัง ผมก็ ตรงนี้นะ
ค่ะ
แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คตะวันตกเฉียงเหนือของ ลำตะคอง ปกติตรงนี้จะแห้งแล้งแห้งแห้งแบบไม่ต้องอธิบาย หมู่บ้านนี้ใช้น้ำมาจาก
ตอนนี้ใช้ของเรือนจำเขาพริกค่ะ
ขอน้ำจากเรือนจำมาใช้ในหมู่บ้าน นะครับ ผมเห็นท่อวางแนวมากี่กิโลล่ะ
ระยะทาง ก็หนึ่งกิโลเมตรกับอีก เจ็ดร้อยเมตรได้ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ด
ก็ ใช่
เข็นน้ำเข็นผมได้ยินแต่คำพังเพยเข็นครกขึ้นเขา
อันนี้เข็นน้ำขึ้นเขาค่ะ
แต่ที่นี่เข็นน้ำขึ้นเขา
ใช่ปั๊มน้ำยาวเลย
ท่านค่ะ
มี
ท่านค่ะ วางระบบเลยค่ะ
ที่นี่มี
วางระบบ
ค่ะ
ลากคอแล้ว
ฟ้าดินประทานให้คุณพื้นที่ตรงนี้เป็นของใคร
ของพ่อค่ะคือนายมาเชยสูงเนินค่ะ
ผมถึงบอกว่าคุณเป็นคนโชคดีไง คนไหนที่มาพบกับผมน่าจะโชคดีทุกคน คุณอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังคุณจะเป็นคนโชคดีตลอด เพราะคุณอยู่บนขุมทรัพย์ ด้านหลังผมครับ เล่าหน่อย
ก็ ทางนี้ก็เป็นทางน้ำป่าไหลหลากเหมือนเดิมแหละค่ะแต่ว่าปีนี้โครงการคือปิดทางน้ำฝั่งนี้แล้วก็ไปกั้นให้น้ำป่าที่มาจากเขาให้ไหลไปฝั่งโน้น
กั้นยังไงก็คุณก็ไม่อยู่
ทีนี้ ก็ให้เป็นช่องทางให้น้ำออกไม่ให้เขามากัดเซาะดินเพราะว่าบ้านตรงนี้มันมีบ้านอยู่หนึ่งหลังน้ำเอาไปแล้วค่ะเรียบร้อยแต่อยู่ในที่ของเราเนี่ยอยู่ในโซน
เออกอไผ่ตอนนี้ก็กอไผ่เป็นคันมาท่าให้
กอไผ่ใช่ ใช่ กอไผ่กั้นทีนี้พอเรามากั้นตรงนี้เสร็จน้ำที่มันอยู่ข้างบนบ่อข้างบนเบี่ยงเบนน้ำให้น้ำไปอีกทาง
เบียง เบียงเบน โอเค
พอน้ำเต็มบ่อข้างบนบ่อบนสุดอีกทีก็คือบ่อของหมู่บ้านที่สาธารณะ
ข้ามนี้ไปใหญ่มาก
ใช่ข้ามถนนไปเป็นบ่อสาธารณะมีน้ำก็จริงแต่พอถึงเดือนเอาแค่เดือนธันวาพอน้ำก็แห้งก็จะเหลือเป็นเลนก็จะสูบไม่ได้ปั๊มไม่ได้มีแต่เลนทีนี้ของเราที่ว่าโชคดีก็คือเราอยู่ใต้บ่อสาธารณะแต่เป็นแหล่งหินหินทั้งนั้นหินธรรมชาติหินแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ทีนี้น้ำมันก็จะซึมซับมาใต้ท่อจากบ่อข้างบน
ไม่ใช่
มาที่บ่อเรานี่
เข้าใจผิด
ไม่รู้อะ
เดือนมีนาเมษาพฤษภาจุดนี้เคยแห้งไหมจุดนี้นะจุดของคุณอยู่นี่
จนจนนี้ไม่แห้งข้างบนนู้นแห้งค่ะ
ข้างบนมันแห้งอ่ะมันไม่ใช่น้ำจากนี้
ไม่รู้มาจากไหน
น้ำจากโน้นอีกเดี๋ยวผมจะชี้
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคุณอยู่เฉยๆคุณโชคดีแล้ว
ก็ก็เลยใช้แมคโครมาขุดเอาเนี่ย
ชาวบ้าน ชาวบ้านถ้าถ้าเขาเดือดร้อนนะตอนละ ถ้าผมบอกปุ๊บนี่ เขาจะไปพึ่งคุณทั้งหมู่บ้านเลยตรงนี้ไง ตรงนี้ไง
นี่มันก็ซึมอีกนี่เด็กอันนี้อันนี้ยังไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวคุณอยู่เฉยๆ คุณอยู่เฉยๆน้ำมันฟ้าดินประทานมาให้คุณแล้ว คุณกั้นเมื่อใดนะตรงนี้เป็นมรกตเลยนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่มีน้ำน้ำใส
เออเป็นมรกตเลยนะมองเห็น หินเลยนะ
ใส ใช่น้ำใส
ใช่จริงค่ะ
อ่า
จริง
เออไม่
มองเห็นปลาเลยแหละ
ไม่ต้องมาบอกคุณเดี๋ยวมันจะตกเฟรมขยับเข้ามาทีนี้ ตรงนี้นะเป็นร่องน้ำเดิมไงถ้ามันน้ำปุ๊บเต็มหมดเลยนะน้ำแถวนี้
ใช่
ดูใน Google หรอก
ใช่
ผมอยากให้คุณทำจุดนี้ไง ทำจุดนี้คุณทำคันได้ถูกต้องแล้ว แล้วก็อ้อมโค้งไปหากอไผ่นู่น
ทีนี้อันนี้ต้องเน้นความลึก
ออกไปหาต้นตากบโค้งเลยอย่าให้น้ำออกน้ำเข้าน้ำจะยกระดับขึ้นเรื่อยๆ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 
แต่เราต้องเน้นความลึก
ก็ถึงหินน้ำก็มาแล้ว มันน้ำก็จะจากตรงนั้นเขาก็เอามาฝากตรงนี้ตอนนี้น้ำมันอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ดินนี้เออ
อยู่ตรงนี้จิ๊บจิ๊บจิ๊บแล้วนะ
คือ
เออมันอยู่ตรงนี้ไง
เนี่ย
ครับจิ๊บจิ๊บแล้วนะ
ครับ
แต่ไม่รู้ต้องต้องปรึกษาอาจารย์นะอย่างนี้คือโครงการต่อไปเราจะเอาดินตรงเนี้ยออกให้มันลึกแต่กั้นเหมือนที่อาจารย์ว่านั่นแหละ
กั้นรอบอย่าให้อะไรเข้า
ทำขอบขอบ
ใช่
แล้วมันจะเป็นป่าปามให้กับหมู่บ้านเข้าใจไหม
นั่นแหละจะทำลักษณะ
ชาวบ้านเขา
น้ำน้ำ
นั้นแหละ
จะมาง้อคุณทุกคนนะจะ
จะขึ้นเองใช่ไหม น้ำจะขึ้นเอง
จะขึ้นเองสิ
ใช่
อ๋อ
จะเป็นมรกตสิผมเพิ่งบอกว่าบนความโชคร้ายของ ของตะวันตกเฉียงเหนือบ้านอะไรนะ
บ้านมะค่างาม
บ้านมะค่างามเนี่ยก็ยังมีคนโชคยังโชคดีอยู่ยังฟ้าดินจะประทานคนมีบุญคนมีใจที่จะช่วยสาธารณะ คุณอยากทำขายเขาก็จะมาง้อคุณ น้ำจากน้ำแร่จากขุนเขา ลูกนี้แหละ น้ำสะอาดบริสุทธิ์จากใต้ดินบริสุทธิ์จริงๆ
ครับ ตรงนี้มันออกเนี่ยนะปึ๊บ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 
แล้วแล้วอาจารย์ให้ทำยังไงคะให้ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้
ให้ ไม่ใช่
ให้พูดไง
ให้ทำให้เป็นแลนด์มาร์คที่สวยขุดลงไปจน
ค่ะ ค่ะ ฉะนั้น
จนเจอหินนั่นให้มันเป็นมรกตเลยอย่าให้ เวลาน้ำมาจากเขาจะให้อะไรเข้าเลย
อ่าเอาความลึกลงไป
อย่าให้น้ำปุ๋ยน้ำยาน้ำอะไรน้ำอะไรเข้าเลยให้มีแต่ดินออกมาจากใต้ดินผุดขึ้นเลย
ให้มันให้มันถึงใต้ดินขึ้นมา
ถ้าทำคันสูงสูงคุณก็ใหญ่น้ำสูงเขาสูงไหมเขาสูงไหม
ถูก
สูงไหมคุณคันเท่าถนนน้ำก็โอ้ยคุณยอดไผ่มัน
คราวนี้ก็จะมีน้ำตกออกมาจากถนนใช่ไหมคะฉะนั้นไม่เคยเห็นน้ำตกในเมืองไทยเป็นอย่างนี้อาจารย์คะ
โอ้ย มันไม่ขนาดนั้น
ไม่ใช่ขนาดนั้น
มัน
นี่ตรงนี้อะไรจะมาออก
อ่าถ้าถ้าถ้าจะเป็นนะถ้าคุณทำขอบนะปุ๊บคุณทำระดับน้ำสูบน้ำได้เลยข้างล่างคุณทำการเกษตรนะคุณเอาไม้ไผ่หรือเอาท่อ พี วี ซี มาเสียบปุ๊บน้ำจุดๆๆออกนั่นเลยนะ
มันจะออกเอง
เอา
อืมมันนี่
น้ำมันอยู่ตรงนี้สูงข้างล่างมันต่ำอ่ะ
ใช่มันต่ำ
มันไหลตามที่ต่ำ
ใช่ใช่
เคยเป็น
นึกออกไหม
เมื่อก่อนเคยทำ
นึกออก
เอ๊ะ
ก็เนี่ยท่อแบบนี้เอาไปใส่ในบัว
สมัยก่อนที่พ่อแกขุดบ่อไหม
มันก็ไหลออกไป
เอ๊ะโอ้เห็ดก่อนผมเบิร์ดหรือว่าสิมาขาย
บ่อเนี่ย ไม่ใช่ เมื่อก่อนก็ความของของพ่อนี่แหละที่ว่าเมื่อก่อนแกทำบ่อนี้ทีนี้น้ำมันแรงมันเอาไปหมดเลยพังหมดพังหมด
อืม พังสิ
ทีนี้เรามาทำใหม่
คุณจะไปทำน้ำ
เมื่อก่อนนี้น้ำมันไม่ไม่แรงขนาดนี้ แต่นี่มันเพิ่มความแรงทุกปีคือน้ำป่าไหลหลาก <laughs> พ่อแกก็เลย ใช้ท่อน่ะยัดเข้าไปแล้วก็แบบนี้แหละแล้วใช้ผ้าดึง ไปใส่นาแต่สมัยนี้มันทำไม่ได้เนื่องจากว่ามันแรง
ได้ ตรงนี้ตรงนี้
ต้องย้ายที่ที่เดิมมันทำไม่ได้น้ำป่ามาเมื่อไหร่มันก็เอาขอบบ่อไปหมดไปถมนาให้พ่อเหมือนเดิมถึงปีพ่อก็ขุดนาลอกคลองลอกคลอง
ต้องย้ายที่ ไม่ต้องไป
ขุดทุก
อยู่นี่แหละ
ลอกครับ
ปี
ไปมันมันมีคนเอาดินจากเขามาให้คุณดินจากไร่มาให้คุณคุณทำทำทำอย่างอย่างที่ผมบอกยกขอบขึ้น
นั่น นี่
สักเท่าศีรษะเราเนาะ
รอ นั่นเด็ก
เห็นนะ
รอรถผู้ใหญ่นี่แหละที่ว่าโครงการต่อไปเป็น
เออ เท่านี้
เดี๋ยวคิด
แล้วคุณล้วงให้สะอาดนะมันจะมันน่าจะเป็นรูปอะไรให้สวยๆเด้อ
เป็นรูปหยดน้ำเป็นรูปหยดน้ำเพราะอันนี้มันเป็นติ่งห้อยลงไปแล้วใช่ไหมตรงนี้เอาให้เวิ้งอ่ะ
ทำอะไรทำสวยๆ เออ ตัวนั้นปิดนะ ปิดนะเอาเอาเป็นรูปหยดน้ำนะ
ค่ะเวิ้งนะแล้วก็หยดน้ำไปนี่เลย
ปิดให้สูงๆนะปิดเท่าทางโน้นก็ปิดปิดเท่ายอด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 สะเดา
ยอดสะเดา
ยอดสะเดา
อืม
ทางนี้ก็ประมาณศีรษะเรา
อืม
คุณก็จะนั้นทีนี้ ปั๊มน้ำคุณจะไม่ได้ใช้ อิจฉาคุณ
ไฟก็จะไม่เสีย
อิจฉาคุณ
ใช้ใช้ระบบดึงน้ำ
แต่ก่อนแต่ก่อน
โอเคครับขอเท่านี้ครับ
ค่ะขอบคุณ
อันนี้โอเค
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ติดตาม
ครั
สวัสดีค่
นะครับติดตาม
ค่ะ
ะ
บ
ติดตามนะครับผมจะมาดูอีกครั้งหนึ่งถ้าทำเมื่อใดต้องทำ research รายงานผม
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวได้
ถ้าทำ report รายงานผม
รอคิวรอคิวแมคโครตอนนี้เพราะว่านี่แหละที่ปรึกษาอาจารย์ว่าลักษณะเนี้ยเราจะเอาความลึกแล้วทำขอบบ่อลักษณะนี้แหละแต่ทำขึ้นขึ้น
ลึกเท่าไหร่มันถึงหินเท่านั้น
เออ
ตามแบบ
แหละน้ำมาแล้วเทวดาให้มาเป็นพันล้านปีแล้ว
ฉะนั้นไม่ต้องรอน้ำตรงนู้นแล้ว
จริงๆ
เทวดาให้มาเป็นพันล้านปีแล้วกว่าคุณจะมาค้นพบนี่ถ้าไม่มีบุญไม่ได้มาเจออยู่อย่างนี้หรอกเขาก็จะอยู่
ใช่ไหมคะ อาจารย์คะ
เพราะตอนเป็นเด็กน้อยเราก็ได้มาเล่นน้ำซับแถวนี้เลย
อ่า
แต่เราไม่เข้าใจ
ตั้งแต่เราเกิดนู่น
นี่ถ้า
โอเคครับ
มันมีแล้วเด็ก
นี่ ถ้าเป็นเช่นนี้
ครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเป็นเช่นนี้ไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
รอน้ำ
เนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นเช่นนี้ไม่ต้องรอน้ำ
นี่นี่แหละคือ